สบายดีเมื่อนี้เราจะมาเว้าเรื่องสับคุณของแตงโมให้ฟังเนาะแตงโมสีแดงนี่แหละเนี่ยเนาะมันเป็นพืชที่ว่าเย็นเหตดให้ใครหลังนี่อ่ามีความอันาเย็นมันบเป็นธาตุฮอนดิมันจะเป็นอันนธาตุท,าที่ว่าบำรุงอ่าหัวใจ เนาะสีแดงเป็นสิ่งที่ว่าบำรุงหัวใจเนาะหัวใจจะแข็งแหงได้ก็ต้องมั่นกินสีแดงเรื่อยเนาะอันนี้มันอันน่ะเอาไว้จะว่าห้าจางเราตับแตงแตงมันปวดแต่ละจางมันจะบำรุงบวกกันเมื่อวนี้เราจะมาเว่าเรื่องแตงโมบำรุงหัวใจและเห็นให้ไข่ลังเย็นเนาะมันเป็นธาตุเย็นเนาะบางท่านกันังบวกกันเรื่องนี้ พืชฮ้อนนี่ทำลายไข้หลังอย่างเดียวเช่นกระเทียมบอืมหรือว่าคองที่ว่าอนนาณาคิงบอสิพืชที่ว่าเป็นพืชฮ้อนนะมันจะทำลายไข้หลังคนที่ปวยเป็นโรคไข้หลังบาคนจะกินเนาะอันนี้อันนี้ก็ศึกษามาจาก Youtube ดีแท้ให้กินทังแกนเนาะให้ปั้นแกนใส่พอมแกนดำๆนั่นแหละบำรุงไข่หลังที่สุดอืแกนที่ว่าเป็นสีดำบำรุงไตนวลบำรุงไข่หลังนั่นแหละเนาะอืเอาลองเอาไปกินลงเบิงงเดอร์อันนี้ถือว่าเป็นอาหารตามพื้นบ้านเนาบำรุงหัวใจย่างเดียวสีแดงนี่ เมื่อหน้าจะมาบอกเธอหลายอย่างหลายอย่าง,งมันก็มีแต่ห้าสีเพราะว่าห้าอวัยวะหลักเนาะตับกับสีหนึ่งไตไข้หลังกับสีหนึ่งแล้วปอดกับสีหนึ่งเนาะอันนี้เราเรีนหัวใจสีแดงนี่นะบำรุงหัวใจมีอันนี้เราก็มีแค่ลอดเนาะบำรุงหัวใจที่ว่าข้าพเจ้าได้ศึกษามาแล้วก็เรียนหูมา อาทิตย์หนึ่งก็ควรจะเวียนกันกินพืชนี่นะให้มันครบห้าสีแล้วเขาจะได้แข็งแรงพวกกินซีนขอโทษหลายๆนะขึ้นย่างขึ้นค่อยอนปะีะบทันเลยพิซู์กันมาแล้วนะเนาะเฮียอยู่คนละสองส่วนไมหรลอว่าร้อยเมตรคนละเ,เฮี้ยวพวกที่ว่ากินพืชนี่นะอันนี้พีซูดมาแล้วเนาะไหตัวมาได้เขาว่าก,กินซีนมีแหงบุแมดนะ่ดอก เหตุให้ร่างกายเป็นไขมันลายไขมันอุดตันเส้นเลือดเนาะไขมันเส้นเลือดหัวใจเนาะแล้วก็ไขมันในเลือดสูงตำตดีมันพวกสัตว์ปลาในคอเลสเตอรอลเนี่ยโอ้ยสูงหลายเนะาะหันมากินพวกเพื่อนนี่พี่นอ้องอออายุจะได้ยืนเห็นบท่นันอาณาอดีตประธานประเทศเราท่านองค์ควาภูมิสว่างเพื่อนกินมา ตั้งแต่ปลดปลอยไปกินมาเลยก็อนอายุเก้าสิบหกปีเลยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดี